พี่บอกอะไรให้ ตัวเราอะ เป็นเรียกว่าอะไรวะ เป็นแบบ เป็นนักวิจารณ์ ที่ โหดที่สุดกับตัวเราเอง จริงๆนะ คือแบบเราสังเกตทุกอย่างว่าเราทำอะไรผิด ว่าแบบ อุ๊ยตรงนั้นเพี้ยน อุ๊ยตรงนี้ไงแต่แบบ
เหมือนแบบว่าเหมือนแบบว่ามันมันกดดันตัวเองด้วยแหละมันเลยแบบ ต้องคิดว่าแบบเอ้ยเนี่ยแบบต้องทำแบบให้มันดีๆนะแล้วพอมันแบบว่าสมมติมันไม่ดีขึ้นมาเนี่ยมันแบบ เสียใจอ่ะ
แต่ของกูมันก็ไม่ได้ออกมาไม่ดีนะ จริงๆ ของกูออกมาดีเขาชมกันตั้งเยอะตั้งแยะ จริงๆหืม
โมโหอ่ะ โมโหทำไมต้องแบบ ต้องขึ้น ประโยคด้วย
อืม เรื่องมันผ่านมาแล้วอ่ะอย่าไปคิดอย่างนั้นดิ แบบ
แต่พี่โบฟังก็ได้ยินใช่ป่าวว่ามันสั่นอ่ะ
พี่ไม่ได้สังเกตนะแต่กินบอกกินสังเกตแต่พี่ไม่ได้สังเกตอะ
มันกูฟังกูร้องอยู่ยังได้ยินเลย
แต่กูเป็นคนร้องอะ แหม แล้วเพลงมันเป็นเพลงเต้นอะ
ไม่ไม่ไม่เพลงเพลงเต้นไม่ไม่อะไรเลยเพลงช้าหมายถึงเพลงช้า
ถ้าเขาไม่เข้าใจ อ๋อแจ้งกันมาสองเหรอ จำไม่ได้อะ ว่ามันเพลงแบบว่าสั่นอะ แต่ทุกอย่างแบบ acting อะไรแบบดีน้องที่เหลือก็ดีมากแล้วอะ มีแต่คนชม กูเป็นผู้หญิงที่ร้องดีที่สุดแล้วอย่าไปคิดมากดิ อืมถ้ากูคิดมากทุกคน
ดูดิแล้ววันนี้แบบพี่บิ๊กร้องดีมากอ่ะ
ทุกคนไม่หนักหรอ